ในพระวจนะของพระเจ้า ได้พูดถึง คนปกติ ไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บป่วย ต่างหากที่ต้องการหมอ คนที่รู้ว่าตนเองนั้น เป็นคนบาป และความดีของเขา ก็ไม่สามารถที่จะไถ่ ถอนความผิดที่เขาเคยกระทำ ความดี ไม่สามารถลบล้างความบาปได้ เขาจะแสวงหา พระผู้ช่วย ผู้ที่จะช่วยเขา ให้หลุดพ้นจากโซ่ตรวน ไถ่เขาจากความบาป และเขาจะสำนึก ในพระคุณ ที่เขาได้รับ เมื่อเขาได้รู้ว่า นั่นคือความจริง การไถ่ขององค์พระเยซูคริสต์นั้น ได้ไถ่เขาอย่างสมบูรณ์ พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าพิพากษา ไม่จดจำความผิดบาปของเขา และทรงให้อภัยเขา เราเข้ามาหาพระเจ้า เพราะเราสำนึก ในพระกรุณาที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เรา เราขอบพระคุณ ที่ทรงไถ่เรา เราขอบพระคุณที่พระองค์ทรงช่วยเหลือเรา เมื่อเรายอมรับว่าเราอ่อนแอ เราก็เข้ามาโดย คาดหวังกำลัง จากพระเจ้า เมื่อเราเข้ามา ด้วยการที่เราตระหนักว่า ชีวิตของเรานะ ต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้ามากขนาดไหน วันนี้ข้าพระองค์เข้ามา ด้วยสำนึก ด้วยใจตระหนัก ว่าข้าพระองค์นั้น อ่อนกำลัง ข้าพระองค์เป็นคนบาป ข้าพระองค์ต้องการสติปัญญา ข้าพระองค์ต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า ข้าพระองค์เข้ามา ด้วยความปรารถนา ที่ต้องการพระองค์ เหมือนคนเจ็บป่วย ที่ต้องการหมอ ต้องการการรักษา ข้าพระองค์เข้ามา ด้วยใจปรารถนาและต้องการ ทุกความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดประทาน ให้แก่เราในเช้าวันนี้ กำลัง การเยียวยารักษา สติปัญญา ความไว้วางใจ ความรัก กำลังที่เราจะรู้จักควบคุมตัวเอง บังคับใจตัวเอง กำลังที่เราจะสามารถควบคุมความคิดของเรา ปฏิเสธ สิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ทำตามใจเนื้อหนังของเรา ไม่ให้ความคิดของเราจดจ่อ กับสิ่งที่เปื่อยเน่า กับสิ่งที่เป็นแค่หยากเยื่อ ข้าพระองค์ต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์ ข้าพระองค์ต้องการพระคุณ ข้าพระองค์ต้องการการปกป้อง ข้าพระองค์จะอยู่ในโลกนี้อย่างปลอดภัยได้อย่างไร หากไม่มีการปกป้องของพระเจ้า ข้าพระองค์ต้องการความรักของพระองค์ ความรักที่ยิ่งใหญ่ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่ข้าพระองค์สามารถที่จะรักคนอื่นได้ ไม่เห็นแก่ตัว ความรัก เช่นเดียวกันกับที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ ข้าพระองค์ต้องการพระองค์ ไม่ใช่เพียงแค่วันนี้ แต่ตลอดไป หากปราศจากพระองค์ ข้าพระองค์ก็ล้มเหลวอยู่วันยังค่ำ ข้าพระองค์ไม่สามารถมีกำลังได้โดยปราศจากพระองค์ ข้าพระองค์ไม่สามารถทำดีได้โดยปราศจากพระองค์ ข้าพระองค์ไม่สามารถเป็นคนดีได้เลย โดยปราศจากความช่วยเหลือจากพระองค์ เป็นสิ่งที่ข้าพระองค์อยากจะพูดกับพระองค์ในเช้าวันนี้ ข้าพระองค์ ต้องการพระองค์ ต้องการพระองค์ มากกว่าทุกสิ่ง มากกว่าทรัพย์สิ่งของ มากกว่าสิ่งที่ดูมีราคา มีค่า มากกว่าทองคำมากกว่าเพชรนิลจินดา ข้าพระองค์ต้องการพระองค์ และขอพระองค์ทรง ปกป้องหัวใจของข้าพระองค์ ที่จะไม่เปลี่ยนไป ใจของข้าพระองค์ที่จะต้องการเพียงพระองค์ ตลอดไป ใจของข้าพระองค์ที่จะสำนึก ว่าข้าพระองค์ไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดได้เลย แม้แต่สิ่งดี ด้วยกำลังของข้าพระองค์เอง ขอพระองค์เยี่ยมเยียนเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะ ให้สิ่งที่เราต้องการ มีมากขึ้นกว่าเดิม มีจนล้นออกไป แต่คนรอบข้าง ขอพระเกียรติแท้จริงเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ข้าพระองค์ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์